สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิด วันเสาร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะเตือนอะไรบ้างนะคะ การดูเป็นการดูโดยพลังงานรวมนะคะ คนเกิดวันเสาร์หลายๆคนที่ผ่านมานะคะ คุณอาจมีการได้เริ่มเรียนอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นช่วงปิดโปรเจกต์ ปิดจ็อบ ปิดงานนะคะ บางคนสำเร็จการศึกษานะคะ ในเดือนนี้ของคุณ อืม นั่นแหละสิ่งที่คุณได้เริ่มต้น คุณคิดอยากจะเริ่มต้น อยากจะทำอะไรหรืออดีตที่ผ่านมาน่ะ คุณได้เริ่มต้น เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การเข้าคอร์สเรียนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การทำงานที่ใหม่ๆนะคะ หรือบางคนปรับเปลี่ยนปรับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสาขาการทำงานอย่างนี้นะคะ ก็ ก็ ก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญ เนี่ย คุณสะสมเริ่มต้นทำมาแล้วอะนะคะ อ่า หนึ่งเหรียญเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มองโลกในความเป็นจริงนะคะ เป็นเด็กที่ชอบใฝ่เรียนรู้นะคะ ชอบศึกษาหาความรู้ อ่านหนังสือ การเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ แม้กระทั่งการเข้าคอร์สไปเรียน หรือการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ การศึกษา ด้วยตนเองอย่างนี้นะคะ มันเป็นช่วงและเป็นโอกาสในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ให้คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ บางครั้งบางอย่างที่คุณทำน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัดและเรียนรู้มาก่อน แต่คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถ คุณสามารถทำได้นะคะ คุณมีความรู้เข้าใจเรียนรู้ ง่ายนะคะ ศึกษาอะไรก็ปลอดโปร่งนะคะ The Fool คนวันเสาร์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาบางครั้งบางทีคุณ อ่า คุณรู้สึกเหมือน เหมือนคุณ ยังอยู่ในกฎระเบียบ กรอบ อะไรต่างๆนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้คุณจะมีอิสระ คุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ รู้สึกอยากจะเดินทางท่องเที่ยวเนาะเหมือนคุณเหมือนคนที่จบการศึกษาแล้วอ่ะคุณมีช่วงอิสระ การคิดริเริ่มจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนไปสมัครงาน นะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หนึ่งเหรียญบางคนนะคะเนี่ยคุณจบการศึกษาอะเดือนเนี้ยคุณได้รับของขวัญของรางวัลนะคะ การได้มงกุฎ ประดับศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การศึกษาเล่าเรียนประสบความสำเร็จนะ การได้รับของขวัญของมีค่า นะคะ บางคนอาจจะมีโชคลาภเนาะอาจจะถูกหวยรวยเบอร์อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเนาะ เดือนนี้บางคนอาจจะ เสี่ยงดวงเอาไว้หน่อยก็ดีนะคะเผื่อได้ลุ้นโชคเนาะไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ถ้าดวงจะถูกอะ่ะเออลอตเตอรี่ใบเดียวมันก็ถูกนะคะเนาะมือจากสวรรค์หยิบยื่นอะไรสักอย่างนะ ที่มีค่าเป็นเรื่องของขวัญเป็นเรื่องการเงินนะคะ นะหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles การได้รับชัยชนะ การได้รับรางวัลที่เคยทำมานั่นแหละ นะคะ เนี่ย นะการมีไฟในตัว การพุ่งทะยานไปข้างหน้า การมองไปถึงอนาคต การอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในเดือนนี้ของคุณนะ ชาววันเสาร์นะคะ บางคนนะอาจจะหยิบยื่นข้อเสนออะไรดีๆเข้ามาให้คุณในเรื่องการงานนะคะ การทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ เนี่ยจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนออะไรให้คุณนะคะสามเหรียญ การสนทนาติดต่อเจรจาการงาน มีลูกค้าคอยสนับสนุนใครที่ทำงานออนไลน์นะคะ ก่อนหน้านี้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่จะเข้ามาอุดหนุนเกื้อกูลคุณนะคะสำเร็จนะคะ การติดต่อในการบางคนรอคอยข่าวในเรื่องการงาน อาจจะมีการเจรจาติดต่องานบางคนนะคะ ไปฝึกงาน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในที่ทำงานที่คุณไปฝึกงานที่คุณไปทำอ่ะ เนาะหัวหน้าเจ้านายนะคะ หรือคนฝึกงานสอนงานคุณนะคะ อยากจะนำเสนองานให้คุณ ให้คุณได้สานต่อให้คุณได้ทำนะคะ ในช่วงจังหวะบางโอกาสนะ การเงินของคนวันเสาร์นะคะ ดีขึ้นนะคะ มีลูกค้าให้การสนับสนุน support The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune โชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตา พรหมลิขิตนะคะ บางคนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆเลยนะคะ เหมือนอะไรใหม่ๆที่คุณอยากศึกษาอยากเรียนรู้บางคนเนาะชอบศึกษาอาจจะเกี่ยวกับการ ศาสตร์ในการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนบางคนอาจจะอยากเรียนศึกษา โหราศาสตร์ด้านดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณนะ เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คนวันเสาร์นะ มีอะไรใหม่ๆให้คุณได้เข้ามาทำ คุณอยากคิดอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนาะ คนวันเสาร์ก็เป็นคนรักอิสระเสรีนะคะ คุณไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์กฎระเบียบ เหมือนคุณจะได้รับการปลดปล่อย ใครที่ศึกษามาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะจบสำเร็จการศึกษานะ ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ประกาศนียบัตรอะไรอย่างนี้นะคะ คนวันเสาร์ ไพ่วันนี้คือหล่นมือมากเลยนะคะ ขออนุญาตขยับอีกนิดนึง พรหมลิขิตบางคนได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ มีคนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยนะคะ ให้ได้ได้พูดได้คุยเนาะ บางคนติดต่อผ่านกันช่องทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะได้เริ่มคุยกับคนใหม่ๆนะคะ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องมาเป็นแฟนกันนะคะ อาจจะแค่แบบ เออ เอ่อ คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อนาคตมันก็ไม่แน่นะคะ การเปลี่ยนแปลงการหมุนเวียนอะไรเงี้ยเกิดขึ้น The Devil นะคะ The Devil ขออนุญาตนะคะ ปิด The Devil นิดนึง ความลุ่มหลง บางคนศึกษาอะไรอยู่บางอย่างนะคะ เหมือนคุณจะ เหมือนคุณจะ อ่า ผลักตัวออกมาไม่ได้อะ มันเป็นพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเป็นช่วงความลุ่มหลงความมัวเมา บางคนเรียนรู้อะไรบางอย่างนะ คุณจะแบบ คุณจะแบบอยู่กับมันน่ะ เออ เหมือนออกทำตัวออกมาไม่ได้นะคะ จมอยู่กับมันนะคะ กิเลสบางคนอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะ เนี่ย เนี่ย คุณ King of King of Wands นะคะ การเป็นคนที่มีความเก่งความเชี่ยวชาญนะคะ ในการทำงานเนาะ คุณบางคนนี่แหละที่เรียนมานะคะ คุณสำเร็จการศึกษา คุณจบการศึกษา การได้รับใบประกาศประประกาศนียบัตรอะไรต่างๆ เชิดชูเกียรติคุณของคุณนะคะ นี่แหละผู้หญิงคนนี้นะ คุณก็เป็นคนชอบรักในการทำงาน มีไฟมีพลังในตัวนะคะ เป็นคนเก่งฉลาดนะ คุณเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เก่งฉลาดนะคะ เรียนรู้ศึกษาไวหัวไวนะคะ เนี่ย อาจจะเหนื่อยนะคะ อนาคตต่อไปในเดือนนี้บางคนนะคะ อาจจะมีงานหลากหลายให้คุณทำ คุณอาจจะต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนะ บางคนอาจจะต้องทั้งเรียนนะคะ อาจจะต้องทั้งทำงานไปด้วยนะคะ การเดินทางด้วยการ อ่า อ่า ทำงานด้วยการเดินทางอะไรเงี้ย คุณต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ เหนื่อยนะคะ เป็นช่วงที่เหนื่อยอยู่นะ เดือนพฤษภาคมของคุณนะคะ งานเยอะนะคะ ทำงานหลายอย่าง อืม เนี่ยค่ะ คนวันเสาร์เนาะ The Judgment นะคะ The Judgment ขออนุญาต ขอให้รู้ว่าเป็น The Judgment นะคะ The Judgment อืม The Judgment การปลดปล่อยนะคะ การมีอิสระนะคะ คุณจะได้รับการอิสระ คุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ ที่คุณเคยทำมานั่นแหละ คนจบการศึกษานะคะ The Judgment มาบอกแล้วนะคะ คุณจะได้รับการปลดปล่อยนะ เป็นอิสระแล้วต่อไปนี้ใครที่เรียนอยู่ศึกษาอยู่นะ คุณจะได้จบการศึกษาได้รับการปลดปล่อยนะคะ มีอิสระภาพ มีอิสระเสรีนะคะ เริ่มต้นที่อยากจะหางานทำแล้วเนาะ ใครนักเรียนนักศึกษาใหม่นะคะ บัณฑิตใหม่นะ คุณจะได้เริ่มต้นอยากหาที่ทำงานใหม่ๆนะคะ คุณจะได้มีโอกาสรับ offer เข้ามานะคะ เนาะ บางคนไปสมัครงานทิ้งเอาไว้นะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ของคุณนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะ บางอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะไม่มีพัฒนาการนะคะ The Fool ขยายมาด้วย The Devil นะคะ บางทีนะ ที่ที่ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาชีวิตของคุณมันมีพันธนาการอะไรบางอย่าง เหมือนคุณอยากเดินทางอยากท่องเที่ยวอยากทำอะไร เหมือนก็ยังไม่ไม่ ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณยังอยู่ในช่วงการเรียนนะ อาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรือไปไหนไม่ได้มันเป็นพันธการอยู่ตอนนี้นะคะ The Judgment มาปลดปล่อยชีวิตของคุณแล้ว คุณจะได้รับอิสระนะคะ ของขวัญของมีค่าคุณอาจจะได้รับรางวัลนะ บางคนเนาะให้รางวัลกับตัวเองนะคะ เนาะในการสำเร็จการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นี่แหละที่คุณรอคอยข่าวอะไรอยู่สามกระทานะคะ ความสำเร็จจะเข้ามานะคะ ข่าวที่คุณรอจะได้รับข่าวนะคะ อืม เหมือนพื้นที่เราเอาออกมาต่อตรงนี้แล้วกันนะคะ ข่าวดีที่รอคอย การมุ่งไปข้างหน้า การทำอะไรมาแล้วนะคะ การขยับขยาย บางคนทำธุรกิจนะคะ อาจจะต้องขยับขยายสาขา การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป การเพิ่มจำนวนสาขาขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะอยากเดินทางทำงาน ถึงต่างแดนต่างถิ่นเลยนะคะ การติดต่อประสานงานการทำงานมากกว่า สองอย่างสามอย่างขึ้นไปนะคะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยบางคนเหนื่อยนะ เหนื่อยทำงานเยอะทำงานหลายอย่าง คนอื่นที่มองคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์คุณเป็นคนต่อสู้นะคะ คุณไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะคะ คุณฝ่าฟันเนาะชัยชนะความสำเร็จนั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความภาคเพียรพยายาม อุตสาหะวิริยะ คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนมีความอดทนนะคะ เก่งด้วยนะคะ ฉลาดด้วยนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ ชอบทำอะไรใหม่ๆ แปลกใหม่นะคะ อืม บางคนน่ะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่ทำ ขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ร้านค้าที่มี อ่า แผงอยู่หรือร้านค้าออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รับการแวะเวียนการเข้ามาทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่ยัง ซื้อในผลงานของคุณซื้อในของของคุณอย่างนี้นะคะ บางคนน่ะมีไอเดียอยากทำเกี่ยวกับพวกเรื่องสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะอยากทำแบรนด์อะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำได้นะคะเนาะเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่คุณสามารถลงมือทำได้นะคะ อย่าให้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นมานะคะ มันต้องมันต้องพัฒนาด้วยการลงมือทำนะคะ มันถึงจะสำเร็จนะ เนี่ยคุณมีความฝันคุณมีจินตนาการ เนาะอยากทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันคนวันเสาร์นะคะคุณ เจ็ดเจ็ดกระทานะคะเจ็ดกระทาเจ็ดถ้วยน่ะคุณมองดู มีความคิดความฝันเนาะอยากทำนู่นนั่นนี่หรือบางครั้งมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเข้ามานะคะช่วงนี้เนาะประเทศไทยเรานะคะมีการเลือกตั้ง สำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนคนไหนนะคะที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศเนาะก็อาจจะได้ทำการเลือกตั้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับที่เมืองไทยเนี่ย ขอให้เลือกให้ดีๆนะคะเนี่ยมันมีหลายอย่างหลาย offer นะขอให้ประเทศไทยของเรานะคะได้ผู้นำที่ดีมาบริหารเก่งมีไฟมีความรู้ความสามารถอาจจะเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะไพ่ขึ้นมาเด็กเยอะมากนะคะ Page of Pentacles The Fool อะไรเงี้ย Knight of Wands เนี่ยคนที่อยู่ในวัยรุ่นวัยกลางคนนะคะไม่ใช่วัยชราและอีกต่อไปนี้ไม่ใช่วัย ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่คือวัยที่จะต้องพักผ่อนแล้วนะคะ เนาะอาจจะเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะอาจจะได้รับการ คัดเลือกเข้ามาเป็นผู้นำของประเทศนะคะคนที่จะไปเลือกเนี่ยตัวคุณเองนะคะคุณคุณมองดูอยู่นะคะ นะขอให้เลือกให้ถูกให้ต้องนะคะนะจะได้ผู้นำที่ดีมาบริหารดูแลประเทศของเรานะคะ อืม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นางฟ้าเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ คนวันเสาร์เดือนนี้คุณมีอิสระเสรีมากเลยนะคะ เนาะถูกปลดปล่อยนะคะสิ่งใดที่คุณรอคอยมานานคุณทำมานานแล้วอะเนาะคุณจะได้รับการปลดปล่อย The Judgment นะคะเทวดาคนนี้มาเป่าแต่นะคะเนาะประกาศข่าวสารข่าวอะไรบางอย่างให้คุณนะคะ If you believe นะคะ เนี่ยบางสิ่งบางอย่างขอให้มีความเชื่อบางสิ่งบางอย่างนะคะเราศรัทธาอะไรนะคะเราศรัทธาแล้วเราลงมือทำเหมือนบางคนอ่ะมีไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบในผลงานของเขาชอบในไอเดียในความคิดทัศนคติของเขานะคะถือเป็นไอดอลของเราถ้าคุณเชื่อในเขาคุณศรัทธาในตัวเขานะคะแล้วสิ่งที่คุณเชื่อและศรัทธานะคะแล้วคุณเอานำมาสานต่อและเอามาทำนะคะมันจะเกิดผลสำเร็จนะคะขอให้มีความเชื่อ นะคะ เชื่ออะไรสักอย่างที่ดีๆนะคะ แล้วสร้างสรรค์มันให้เกิดขึ้นมานะคะเนาะบางทีเจ็ดถ้วยมันเป็นแค่ความคิดความฝันความจินตนาการอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นลงมือทำแต่ถ้าคุณ believe นะคะ believe ในตัวเองด้วยนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองจะสามารถทำได้นะคะ งานจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นว่าคุณจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จน่ะนะคะ ขอให้เชื่อมั่นและลงมือทำนะคะ If you believe นะคะ Ask for help from others นะคะ บางอย่างนะคะ บางที บางคนน่ะอยากได้งาน อยากได้มีงานทำนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ทำยังไงดี ขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นนะคะ ที่เราคิดว่าคนที่เขาน่าจะมีความรู้ความสามารถ คนที่เขาน่าจะมีประสบการณ์ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ ขอความช่วยเหลือและถามนะคะ บางทีอย่างเราอยากได้งานทำเราก็ต้องมีการเดินเข้าไปถามนะคะ ว่าต้องการรับพนักงานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่ลงมือไม่ไม่ action นะคะ มันก็จะไม่มีความเกิดขึ้นนะคะนะ ถามความช่วยเหลือจากจากใครสักคนหนึ่งนะคะ อืม ต้องมีคนช่วยเหลือคุณได้แน่นอนนะคะขออีกใบหนึ่งนะคะ เทวดานางฟ้าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม Not the right time อืม เหมือนมันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะและโอกาสนะคะ บางครั้งบางทีเราอาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะ หรือบางคน อืม สิ่งที่ตัวเองคิดที่ตัวเองฝังเอาไว้นะคะ ฝันเอาไว้นะ มันเองอาจจะยังไม่อาจ อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะและเวลา แต่ขอให้มีความเชื่อสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณคิดที่คุณรอคุณรอคุณหวัง มันจะต้องสำเร็จแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ถามอีกสิ่งที่คุณคิดบางคนแล้วเมื่อไหร่ล่ะมันจะถึงเวลานะคะ บางคนอาจจะมีคำถามในใจอะไรบางอย่างของตัวเองอยู่นะคะ สิ่งที่คิดที่หวังนะคะ มันจะสำเร็จไหม มันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะคะ Abundance แน่นอนนะคะ อาจจะยังไม่ถึงเวลาบางคนรออะไรอยู่นะคะ รอจังหวะและเวลา Abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนาจะได้รับการตอบรับตอบโจทย์ตอบสนองนะคะ นะ ขอให้รอขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะต้องมีวันของเราสักวันหนึ่งนะคะ ขอแค่เราลงมือทำนะคะ ความสำเร็จจะไม่ไกลเกินฝันแน่นอนนะคะ โอเค ชาววันเสาร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ ของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ นะ ขอให้ลงมือทำนะคะ ขอให้ลงมือทำ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้ลงมือนะคะ นี่แหละ แต่ว่าเดือนนี้ของคุณนะคะ พฤษภาคุณจะได้รับอิสระ คุณจะได้รับการปลดปล่อยสิ่งไหนที่มันพันธนาการ บางคนบางคนในความสัมพันธ์อะไรก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนบางคนน่ะรอการจบอะไรบางอย่างนะ มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะและเวลา ขอแค่คุณรอนะคะ อืม แน่นอนแหละบางคนนะคะ ได้ทำงานที่ทำงานใหม่ๆนะ บางคนที่ทำงานมาอยู่แล้วก็ขยับขยายนะคะ อืม แต่ที่แน่ๆคนวันเสาร์เดือนนี้คุณจะมีอิสระทางด้านจิตใจทางด้านอารมณ์ทางด้านความรู้สึกมากขึ้นนะคะ เนาะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่จะจบการศึกษาด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ